เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรนะคะที่ออกมาพูดกันเยอะมากๆเลยนะคะว่าสามารถช่วยในเรื่องของการต้านฆ่า โควิดได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ถ้าพบกับบิ่มนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้บิ่มด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะบิ่มก็จะมาพูดในเรื่องของฟ้าทลายโจรนั่นเองค่ะ ฟ้าทลายโจรนะคะ ก็เป็นสมุนไพรนะคะที่อยู่มายาวนานมากๆเลยนะคะ อยู่กันมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ มักนิยมนำมาทำเป็นยารักษาโรคกันนะคะ เราก็จะรู้จักกันดีใช่ไหมคะ และช่วงนี้นะคะในช่วงของ โควิด สิบเก้า นะคะ เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรนะคะที่ออกมาพูดกันเยอะมากๆเลยนะคะว่าสามารถช่วยในเรื่องของการต้านฆ่า โควิดได้ หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ ฟ้าทลายโจรนะคะก็มีสรรพคุณเยอะแยะนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะมักนำมาใช้นะคะในการบรรเทาอาการเจ็บคอนะคะ บรรเทาอาการโรคไข้หวัดค่ะ เจ็บคอปวดกล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะเห็นเป็นข่าวกันใช่ไหมคะว่า ฟ้าทลายโจรนั้นนะคะ สามารถ ต้านโควิดนะคะ หรือว่าฆ่าเชื้อไวรัสได้นะคะ และก็มีผลการศึกษาสรุปออกมาแล้วนะคะ จากรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะ ได้สรุปว่าฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อและยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้ค่ะ แต่ไม่มีฤทธิ์ในการป้องกันเซลล์จากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ จึงไม่แนะนำให้รับประทานเพื่อป้องกันโรคค่ะ โดยที่ยังไม่มีเชื้อหรือว่ายังไม่ติดเชื้อนั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นร่างกายของเราปกตินั่นเองนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดเชื้อนะคะ ตรงนี้นะคะไม่ควรรับประทานป้องกันไว้ก่อนนะคะ แต่สามารถรับประทานได้ทันทีนะคะ เมื่อเรารู้สึกหรือว่ามีอาการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะ หรือว่าเกิดอาการเจ็บคอเป็นไข้หวัดอะไรแบบนี้นะคะ สามารถเริ่มรับประทานได้ค่ะ รับประทานครั้งละสี่แคปซูลนะคะ วันละสี่ครั้งค่ะ หลังอาหารและก่อนนอนนะคะ ห้ามใช้ฟ้าทลายโจรนะคะ กับผู้ที่มีอาการแพ้ฟ้าทลายโจรค่ะ และหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรนะคะ ก็ไม่ควรรับประทานด้วยเช่นกันค่ะ หากใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานอาจทำให้แขนขามีอาการอ่อนแรงนะคะ หากใช้ฟ้าทลายโจรติดต่อกันสามวันแล้วนะคะ ยังไม่หายหรืออาการรุนแรงระหว่างใช้ยานะคะ ควรหยุดใช้ยาและพบแพทย์ทันทีค่ะ ควรระวังการใช้นะคะ ร่วมกับ สารกันลิ่มเลือดค่ะ และยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดด้วยนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังควรระวังใช้ร่วมกับยาความดันด้วยค่ะ เพราะอาจจะไปช่วยในเรื่องของการเสริมฤทธิ์กันนั่นเองค่ะ แต่ที่ออกข่าวมานั้นนะคะ ก็เราก็จะเห็นกันว่านะคะ ไม่ควรทานเกิน ห้า วันนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้า สาม วันอาการยังไม่ดีขึ้นนั้นนะคะ เราควรไปพบแพทย์จะดีกว่าค่ะ ควรให้แพทย์วินิจฉัยนะคะ จะดีที่สุดนั่นเองค่ะ ว่าเราเป็นอะไรกันแน่นะคะ และยิ่งช่วงนี้นะคะ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ควรไปตรวจหาเชื้อจะดีมากๆค่ะ เพราะถ้าเกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขึ้นมานั้นนะคะ เราก็จะได้รักษาได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เสริมระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายตัวเองค่ะ เราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าฟ้าทะลายโจรนั้นนะคะ มีประโยชน์อะไรนะคะ ควรใช้ให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเพื่อเป็นผลดีกับร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมรับประทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ในแต่ละวันค่ะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ตามความเหมาะสมของร่างกายค่ะ รวมไปถึงนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ในระดับหนึ่งค่ะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปนะคะ ให้ผู้อื่นได้เห็นกันค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ อยากให้ Bim ทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าอาหารอะไรนะนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้ว Bim จะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ คลิปนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ